ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Slime Memory Isekai กันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Slime เหมือนเดิม วันนี้ จะมาลง Jubilee Battle ให้ดู สำหรับทีมใหม่เนาะเนี่ยบ้านเพิ่ง 9,000 ใหม่ๆเลย บ้านเพิ่ง 9,000 แล้วก็ ตัวละครครบแล้ว จริงๆอ่ะมันก็ลงผมไปลอง test มาแล้ว มันลงผ่านได้ แต่มันตายใน turn สุดท้ายพอดี แล้วก็ เพราะว่าด้วยความที่อุปกรณ์เราไม่มีเนาะเราไม่มีอุปกรณ์ แล้วก็ตัวพลังอ่ะมันห่างกันเยอะ มันห่างกันประมาณ 200,000 ได้ แต่ถามว่ามันผ่านไหมมันลงได้ไหมทำคะแนนได้เยอะไหมค่อนข้างเยอะค่อนข้างน่าตกใจเลย ก็ดู rank group ได้อยู่อันดับที่ 21อ่ะเนี่ยอันนี้น่าตกใจนะ ขึ้นมาถึง 20อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อันนี้คือ ID ใหม่ๆเลยนะ เพื่อไม่เสียเวลาเราจะเข้ามาดูกัน ก็ทีมที่จะใช้จะเป็นทีมนี้นะ ก็คือตอนนี้ลองจัดแบบ เล่นดูในจากตัวละครที่มีแล้วก็เป็น ID ใหม่ๆเลย มันจะได้ประมาณนี้ของผมจะได้ประมาณนี้นะ ก็โชคดีตรงที่ในส่วนของเบเลต้ามา อ่ะ ขอดู skill เบเลต้ามันจะมีในการเปลี่ยน soul เป็นสีเหลืองเนาะ เราเพิ่มสักหน่อย เปลี่ยนเป็นสีส้มได้ก็คือเอาสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีส้มได้ มันก็ตรง concept กับทีมนี้พอดีที่ต้องใช้ใน turn แรกเนาะเพราะว่าจริงๆ เราไม่มีตัวเร่งเกรดแต้ม skill ในช่วง turn แรก เราก็จะใช้เป็นเบเลต้าแทน ก็มันจะได้ประมาณนี้สำหรับทีมนี้นะ ขอเปลี่ยนหน่อย เราจะเอาให้แบบ มันจะได้ประมาณนี้ ของสวมใส่มันก็จะอาจจะหลงหลงเหลงๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมมันยังมีหวงหวงเหวงเหวง ก็ประมาณนี้ นะ ก็จะประมาณนี้ ไม่เราไม่ต้องไปดูของสวมใส่หรอก ส่วน ability กับ skill ก็คือเต็มหมดละ จะมีแค่ในส่วนของ skill นี้ ของก๊อปอะที่ยังเลเวล7ก็คืออาจจะลดต้านมันก็ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันแค่ลดต้าน weakness strike เพิ่มอีก 6%มันหายไป 6%เนาะถ้าอัพเต็มอะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเอา skill นี้ไว้ใช้สร้าง debuff ใส่ศัตรูเพื่อทำให้เจาะเกราะมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนาะ ลดต้านเจาะเกราะมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ มาเดี๋ยวเรามาเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยว่า concept ทีมเนี้ย Volume 2.0 อ่ะมันจะทำ damage ได้ขนาดไหนสำหรับ ID เริ่มต้นเลยใหม่ๆเลย เรามาดูกัน ไปเรามาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันว่า damage จะได้ประมาณไหนนะสำหรับ ทีม Warrior Mine ถ้าไม่ตายก่อนนะ เพราะว่าเราจะโดนตีค่อนข้างแรงนิดนึง เนื่องจากอุปกรณ์เราไม่มีนะ แต่ความแรงอะถึงแน่ เราจะสลับเลย แต่นะมันจะเหมือนผิดแผนไปนิดนึงเดี๋ยวขอรีสักรอบ เพราะดูจาก การลงตัวละครแล้ว ตำแหน่งการลงการวางตำแหน่งตัวละครค่อนข้างสำคัญเนาะในการวางตำแหน่งให้ ลงล็อกพอดี เพื่อจะ เชนลูกแก้วเราก็ต้องเลือกตำแหน่งการลงให้ดี อ่ะ สำหรับคนที่มีเบเลต้านะเริ่มใหม่นะแบบผมนะ ทำงี้เลย มาถึงก็เปลี่ยนลูกแก้วก่อน แล้วก็ดูตำแหน่งลูกแก้ว turn ถัดไปอ่ะมันเป็นของเบเลต้าเนาะเดี๋ยว ผมจะใส่อ่ะเอาบลังก์ลงตรงเบเลต้าเลยแล้วก็ ในส่วนของก๊อปอ่ะจะส่งลงตรงตำแหน่งของจีออนอ่ะ มันจะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็ตีเลย เราอยากให้ใน turn ถัดไปเป็นลูกแก้วของบลังก์เนาะเพราะว่าจะให้ รอบนี้ใน turn boss battle 2มันจะให้เล่นเป็น DPS หมู่เราต้อง burst ทั้งหมด3ตัว อ่ะก๊อปอ่ะได้ในส่วนของก๊อปอ่ะได้ลูกแก้ว ulti แล้วอ่ะทีนี้เราจะทำการ เราเปลี่ยนโซลุงก่อน ของเผ่าสกิมเมอร์กับไพมอเดมอนแล้วก็ เราจะ control ศัตรูไป แล้วก็เร่งเกตเอาแต้ม skill มา เดี๋ยวเราจะเอาวิโอลี่ออก แล้วก็ ทำการ ลดต้าน Weakness Strike Super Weakness Strike แล้วก็ แปะ debuff ใส่ ลดต้าน Weakness Strike อีกไปแล้วก็ตี โอเคของบลังเต็มแล้วนะ เราจะเริ่มทำการแปะ stack แล้วเนาะ บลังเต็มแล้วแล้วทีนี้ อ่ะเรากดอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนโซนติ แล้วก็ เราจะส่งในส่วนของ วิโอเล่ นะเช็คก่อนแต้ม skill พอโอเค เราส่งวิโอเล่ลงมาแทน เรากดเร่งแต้ม skill สักหน่อยดีกว่าเพราะว่าเหมือนเราจะต้องใช้อ่ะ
リブさん、命中しましたね。
แล้วก็เอาในส่วนของตัววิโอเล่ลงมาแทนที่ออน
早く終わらせよ。
ก็ทำการกด Protect เพื่อลดต้าน100เปลี่ยนโซนแล้วก็เปลี่ยนโซลูกแก้วเรา เดี๋ยวเราจะกด2รอบเลยนะเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเต็มแหละเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนเราเช็คดูก่อนนะเต็มเราจะกด2รอบเพื่อให้ มันสร้าง debuff แล้วเกิดการภาวะอ่อนแรงมันจะ stack มันจะ stack ให้เข้าแล้ว ทุกๆ 3% เนาะมันจะได้ลดต้าน pierce resist มันสูงสุดได้ที่120เลยมันถึงมันได้แค่99แล้วตอนเนี้ยอ่ะ99แล้วเดี๋ยวเรา สามารถกดอะไรได้อีกอ่ะเรากดไอ้ debuff ได้อีก1 debuff เราจะแปะไว้ที่เวลซานแล้วกัน เพิ่ม อีก 3% เป็นเท่าไหร่ละ เป็น120ละเพราะว่าเนื่องจากมันทบเนาะ แล้วก็เราจะทำการตี เงื่อนไขเราครบแล้วนะทีนี้ โอเค จะตายก่อนไหมประเด็นอ่ะโอเค วิโอเล่ค่อนข้างเจ็บหนักเลยตอนเนี้ย เราจะทำการส่ง ชีออนลงมาแทนก๊อปอะแล้วกันนะ เพราะวิโอเล่ค่อนข้างเจ็บละ แทนก๊อปอะแล้วก็ เราจะทำการ control ซ้ำไปอีกหนึ่งที เพื่อเอาลดต้าน damage ulti เนาะแล้วก็ได้ Winged Strike เพิ่ม stack เข้าไปอีกนะ control ซ้ำไปอีกหนึ่งที แล้วก็ เจ้าชิออนลงมาแทนวิโอเล่ก่อนจริงๆก็ได้เราอยากได้ Weakness Strike จาก ถ้าเลือดมันพอนะอยากจะได้ Weakness Strike จากวิโอเล่มากเพราะว่ามันเพิ่ม damage ได้อีกแต่ เรากลัวว่ามันจะตายอะเนาะเราจะเอาออกแล้วกัน ขอเอาออกแล้วกัน แล้วก็ ขอทำการ เปลี่ยนลูกแก้ว ติ พอบังน่าจะรอดคิดว่านะแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วติ
期待には応えない。
แต้ม skill ขอเร่งแต้ม skill หน่อยเพราะว่าดูแต้ม skill มันจะไม่ค่อยพอได้109แล้วเดี๋ยวเพิ่มได้อีกโอเค ตี
ほらほら。
เราเร่งแต้ม skill จาก skill ที่ on เนาะ จริงๆ skill ที่ on ก็อาจจะไม่ต้องใช้หรอกถ้ามันไม่ได้นั่นอ๋อจะตายเหมือนกัน ผมว่าจะไม่ตายอ๋อตายเลยเห็นไหม ด้วยความที่ตัวเราบางเนาะ มันเราไม่มีของ มิโอเล่จะตายไหมจะตายนะโอเค ทีนี้เราจะเอาในส่วนของก๊อปอะลงมาแทน ในส่วนของตัว เบลต้า แล้วทีนี้เรามาดู damage กัน เราจะลดต้าน101ลดต้านกายภาพ101แล้วก็กด skill ของบลัง ที่ให้ในส่วนของ physical กับ Magic Attack เนาะเราจะเอา physical เนาะ101แล้วก็ Dark Plus Dark Plus นี่จะได้ในส่วนของตัวก๊อปอะและตัวของบลังจะได้เนาะ แล้วก็ลดต้าน เป็นการลดต้านธาตุความมืด 140% แล้วเราก็จะเร่งเกรด กับเอาแต้ม skill มาที่เราต้องการแต้ม skill อีก40เนาะ เราจะเอาแต้ม40มากดนี่ ได้ลดต้านอีก120ลดต้านเจาะเกาะแล้วก็ได้เจาะเกาะอีก100แล้วก็มันจะมีสถานะอ่อนแรงของตัวชูนะอยู่ที่มันจะคูณอีก 1.4 เนาะ เกี่ยวกับ Awakening Effect เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งนู้นโดน debuff อะไรมั่ง เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันทบ อย่างตัวของ Pierce Resist เราเจาะเกาะทะลุเข้าไปถึง204มันทบเนาะ จากตัวไอการอ่อนแรงของตัวเอฟเฟกต์ชูนะเนาะ แล้วก็ตัวลด การต้านทานของ ธาตุความมืด plus Dark plus นะ ก็แรงขึ้นจากที่ของบางมาได้แค่140มันทบมาเป็น 238% Physical Attack Damage Resist ของตัวชูนะมันจะให้อยู่ที่ 100 แล้วแต่มันมีเอฟเฟกต์เสริมมาคือมันก็ทบมาจน เป็น 70% เนาะตัวคูณมัน ลดต้าน ulti ที่ได้จดกดจาก skill ของวิโอเล่ในตัว control ก็มันอยู่ที่ 40% แล้วกดไป2 stack แล้วมันก็ทบมาด้วยจาก Awakening ของชูนะเนาะมันก็จะเป็น 68 เนาะอันนี้ก็ได้มา ส่วน Super Wing ไอ Weakness Strike Resist อันนี้ก็จะได้จากมาตัวจากไอตัวของชิออนเนาะอันนี้น่าจะได้จากชิออน ที่เป็นตัวเปลี่ยนลูกแก้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะเริ่มที่วิโอเล่ก่อน เพราะวิโอเล่แจกเป็นการ ulti เพื่อแจก buff เนาะของวิโอเล่จะไม่ค่อยแรง แล้วเราจะตามด้วยของกอบอะ แล้วก็ของบลัง บลังแรงสุดแล้วก็จะเพราะว่าบลังเป็น damage splash นะ เราจะมาดูกันว่า damage จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ไล่ทีละตัวเลย เริ่มจากวิโอเล่ก่อน เราจะค่อยๆดูกันไปนะ วิโอเล่นี่เป็นตัว ที่ถ้า ในการใช้ ulti เท่มาก แต่ไม่แรงเพราะว่าเป็นตัว support เสียดายมากตรงที่ว่ามันไม่แรงเนาะ ไม่แรงก็500,000โอเค มาดูก๊อปอะตัว damage dealer DPS เดี่ยวของเรา ว่าจะฟันไปเท่าไหร่ สำหรับ ID ใหม่เลยอ่ะเรามาดูกันว่ามันจะทำไป damage เท่าไหร่13 ล้าน อ่ะทีนี้มาดูตัว damage dealer DPS หมู่ของตัวบลังกัน จุดเริ่มต้นสีขาวอ่ะเรามาดูกันว่าบลังจะทำ damage ได้เท่าไหร่ อันนี้ของไม่มีเลยนะ14 ล้าน ฟันอีกดอกละล้าน ใช่ไหม ฟัน3 ล้าน <laughs> ฟันอีก3 ล้าน <laughs> นะค่อนข้างแรงอ่ะแต่อันนี้เราก็ตายด้วยเพราะว่าตัวมันบางเราไม่ชุดเราไม่ค่อยมีเนาะ มันก็จะโดนแรงด้วยก็ไม่เป็นไร ก็เป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่า ID ใหม่ทีมนี้ speed ทีม speed ตัวของ Warrior Mile 2.0 แรงมากๆเหมาะกับผู้เล่นใหม่เลย เห็นไหม เราก็ทำอันดับได้ดีด้วยไหมก็21ก็ถือว่าดีสำหรับเป็นกรุ๊ปเนาะ group rank ถ้าไม่นับ damage รวม damage รวมทั้งเซิร์ฟนะเราก็อยู่อันดับที่400กว่าก็ถือว่า เยี่ยมแล้วนะสำหรับทีมแบบนี้แบบเริ่มผู้เล่นใหม่เราสามารถดันขึ้นมาถึงอันดับที่400ได้ของ จากคนในเซิร์ฟเวอร์ ก็คืออยู่ในส่วนของ5 top 5% ได้นี่ก็โอเคแล้วนะเพราะว่าของเราไม่มีเลย ก็ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรแล้วก็ทีมสำหรับ ทีม Speed Battle ส่วนใหญ่อะมักจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่ เพราะว่ามันเล่นง่ายเข้าใจได้ง่าย สามารถเอาไปใช้ในแบบถ้าแบบเล่นด่านปกติก็ยังเอาไป auto เล่นได้ด้วยเนาะ ทำ damage ก็ได้เร็วทำ damage ก็ได้แรงช่วงต้นเกมมันจะเหมาะผู้เล่นใหม่มากกว่าพวกทีมชาร์จ อันนี้คือข้อดีของทีม speed เนาะ แล้วก็ยังสามารถไปลง rank ได้ด้วยเผื่อเพื่อนๆชอบเนาะในกรณีที่อยากไปลง rank เนาะ เพราะว่า ถ้าเป็นในส่วนของทีมชาร์จก็จะเล่นยากกว่านี้ เพราะว่ามันจะมีความยุ่งยากเข้ามาบางคนอาจจะงง ผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่อยากให้เริ่มต้นจากทีม speed ก่อน ถ้าเล่นทีม speed เป็น ทีมชาร์จจะเล่นง่ายมาก ก็ประมาณนี้สำหรับ การโชว์ให้ดู damage ของ Jubilee สำหรับผู้เล่นใหม่เลย อ่ะเนี่ยบ้าน 9,000 ให้ดูเลยนะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ คงจะประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากแล้ว แล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้มีคลิปอะไรมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม